อ่างศิลา ขอนำเสนอ อสูรกาย ปอบหมาขาว ในคืนอันเงียบสงัดและวังเวง ในหมู่บ้านละลม ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่60หลังคาเรือน เสียงลูกน้อยในเปลที่ร้องขึ้นกลางดึก ทำให้ไอ้ตีกับนางวึง สองผัวเมียที่เพิ่งหลับไปได้ไม่นาน เริ่มรู้สึกตัวขึ้นมา ตีพูดไปว่า อีวึงเอ็งลุกไปดูลูกหน่อยสิจะปล่อยให้ลูกร้องทั้งคืนหรือไง นางวึงก็ตอบไปว่า นี่ฉันก็เพิ่งจะหลับนอนนี่เอง เพิ่งกล่อมมันหลับได้ ตีพูดต่ออีกว่า เอ็งรีบไปทำให้มันหลับเร็วๆข้ารำคาญ สองผัวเมียที่ทะเลาะเกี่ยงกันไปมา ท่ามกลางเสียงร้องของลูกน้อย ก่อนที่เสียงนั้นจะเงียบลง นางวึงที่โดนผัวตัวเองตะคอกใส่ จึงยอมลุกขึ้นออกมา ด้วยท่าทีที่ไม่พอใจ เมื่อเธอเดินมาถึงเปลของลูกน้อย นางวึงถึงกับอ้าปากค้าง เมื่อเห็นร่างหมาขาวตัวใหญ่ ยืนอยู่ข้างเปลลูกของเธอ ในสายตาของมันแดงก่ำ จ้องมองมาพร้อมขู่แยกเขี้ยวใส่ เผยให้เห็นเลือดสีแดง ที่ไหลออกมาจากปากของมัน นางวึงที่เห็นแบบนั้น ถึงกับร้องเสียงหลง จนหมาขาวตัวนั้นกระโดดลงจากบ้านนี้หายไป ไอ้ตีที่ตกใจเสียงร้อง ก็รีบลุกขึ้นมา ก่อนจะเห็นเมียตัวเองนั่งร้องไห้ข้างเปลของลูกน้อย ราวกับคนเสียสติ ไอ้ตีรีบวิ่งเข้าไปดูก็ปรากฏว่า ลูกชายของตนนั้นได้หายไปแล้ว เห็นแต่รอยคราบเลือดที่หยดเต็มพื้น ไอ้ตีถึงกับเขาทรุดนั่งลงกับพื้น ร้องไห้เสียใจ เช้าวันต่อมา ชาวบ้านที่พากันรู้ข่าว ก็รีบพากันมาที่บ้านของตีกับวึง ตีกำลังนั่งประคองนางวึงผู้เป็นเมีย ที่ได้แต่เผลอหาลูกชายตัวเองราวกับคนเสียสติ ท่ามกลางชาวบ้านและผู้ใหญ่หมาน ที่ได้เวทนากับสิ่งที่เกิดขึ้น ผู้ใหญ่หมานพูดขึ้นว่า หมู่บ้านเราไม่เคยมีหมาขาวตัวไหนมาเพ่นพ่านที่นี่เลย ข้าว่าแบบนี้มันไม่ปกติแล้ว หมอผีพรพูดขึ้นอีกว่า หมาขาวที่มากินลูกของไอ้ตี คงเป็นผีปอบแน่ๆพวกเอ็งดูสิ มันไม่มีรอยเท้าให้เห็นเลย สิ้นคำของหมอพร ก็เกิดเสียงฮือฮาของชาวบ้าน ก่อนที่ทุกคนจะกวาดสายตาไปรอบๆก็ไม่เห็นรอยอะไร ที่หมอพรบอกไว้จริงๆ ทำให้ชาวบ้านยิ่งพากันตื่นหวาดกลัว ที่มีผีปอบออกอาละวาดที่หมู่บ้านของพวกตน ซึ่งมันก็ไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อน โยที่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ก็หันมามองขวัญเมียของตนที่ท้องกำลังใกล้คลอด ด้วยความกังวลที่ผีปอบจะมากินลูกของตน โยพูดขึ้นว่า แล้วผีปอบมันมาจากไหนล่ะหมอพร หมอพรก็ตอบไปว่า ตอนนี้ข้ายังไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ พวกเอ็งต้องพากันระวังตัวไว้ดีๆ ปอบตนนี้มันไม่ธรรมดา เมื่อพูดจบ ชาวบ้านก็ยิ่งแตกตื่นกันไปใหญ่ ซึ่งผู้ใหญ่หมานก็ให้ชาวบ้านเป็นหูเป็นตา ถ้าเจอสิ่งผิดปกติ ให้รีบมาแจ้งผู้ใหญ่กับหมอพรทันที และให้ชาวบ้านพากันเข้าบ้านแต่หัววัน อย่าออกมาเดินเพ่นพ่านในเวลากลางคืนเป็นอันขาด แกกับหมอพรจะหาทางกำจัดเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด เมื่อพูดเสร็จ ผู้ใหญ่หมานก็บอกให้ชาวบ้านพากันกลับ ในระหว่างทางนั้น ที่โยกับขวัญสองผัวเมียเดินทางกลับจากบ้านของไอ้ตี พวกเขาก็เจอกับไอ้นุ ไอ้นุได้เอ่ยปากถามทั้งคู่ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเห็นชาวบ้านพากันไปบ้านของไอ้ตีตั้งแต่เช้า โยจึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง นุพูดขึ้นอีกว่า ตายห่าละอย่างนี้ พวกเอ็งต้องระวังตัวกันให้มากขึ้น อีขวัญยิ่งกำลังท้องอยู่ด้วย ขวัญก็ตอบไปว่า จ้าพี่นุ นี่พวกฉันก็กลัวๆ อยู่เหมือนกัน โยพูดไปว่า เอ็งไม่ต้องกลัว มีข้าอยู่ทั้งคน แล้วนี่เอ็งหายไปไหนมาล่ะไอ้นุ ทำไมไม่มากับพวกชาวบ้านล่ะ นุพูดต่อไปว่า ก็ยายนีแม่ของข้าน่ะสิ แกป่วยมาตั้ง 2-3 วันแล้ว เมื่อเช้าก็อาการไม่ค่อยดี ข้าก็ต้องอยู่ดูแล นี่ก็เพิ่งให้ยากินเสร็จ ก็เลยรีบตามมาดูเนี่ย ไอ้นุพูดจบ ก็หันไปพูดกับขวัญ และถามไถ่เรื่องต่างๆ ตามประสา ส่วนโยนั้นมองไอ้นุอย่างไม่ละสายตา แม้ว่ามันจะเดินไปแล้วก็ตาม เขานึกไปถึงยายนี แม่ของไอ้นุ ที่ชอบอยู่แต่ในบ้านไม่ยอมออกไปไหน ประจวบเหมาะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทำให้เขานั้นอดคิดไม่ได้ ว่ายายนีเป็นปอบหมาขาวก็เป็นได้ ในคืนนั้นก็ได้เกิดเรื่องโกลาหลขึ้น เมื่อบ้านของไอ้โย เมื่อนางขวัญได้เกิดอาการเจ็บท้องใกล้คลอด จนต้องรีบไปตามหมอตำแย โดยมีหมอพรกับผู้ใหญ่หมานตามมาด้วย เพราะหมอพรกลัวว่า ถ้ามันได้ยินเสียงร้องของเด็ก มันก็อาจจะตามมากินรกของเด็กก็ได้ เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี หมอพรก็ได้หยิบขวายธนูออกมา และเป่าคาถากำกับไว้ แล้วยื่นให้กับไอโยให้เอาไปวางไว้ที่หัวนอน ของแม่กับลูก เอาไว้ป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามา ส่วนหมอพรนั้น ยังบอกอีกว่า คืนนี้แกกับผู้ใหญ่หมานจะอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนกับขวัญกับไอโยและลูกน้อย เพราะแกคิดว่าผีปอบมันต้องมาแน่ๆ โยที่ได้ยินแบบนั้นก็อดคิดไม่ได้ แต่ก็ยังใจชื้นที่มีหมอพรกับผู้ใหญ่หมานที่อยู่ด้วย กลางดึกคืนนั้น หมอพรที่อยู่ในสมาธิ ก็ได้ลืมตาขึ้น เมื่อรับรู้ได้ว่าสิ่งชั่วร้ายที่กำลังจะเข้ามา แกก็ตัดสินใจ เดินลุกขึ้นมายังด้านนอก มองดูบรรยากาศที่มืดสนิท ก่อนที่เดินลงมาจากบ้าน ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงัดที่ดูวังเวง จู่ๆก็มีเสียงหมาหอนดังมาจากไกลๆ เสียงร้องโหยหวนของพวกมันขานรับกันมาเป็นทอดๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งจังหวะนั้นไอโยกับผู้ใหญ่หมานก็ตื่นขึ้น ได้เรียกตามออกมาสมทบ หมอพรพูดออกไปว่า นั่นมันมาแล้ว สิ้นคำของหมอพร มันก็ปรากฏร่างของหมาขาวตัวใหญ่ ค่อยๆก้าวออกมาจากความมืด มันจ้องมองมาที่หมอพร พร้อมกับแยกเขี้ยวขู่ไม่เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย จนน้ำลายที่ไหลออกมาจากปากของมันส่งกลิ่นเหม็นผิดจากหมาตัวอื่นๆ หมอพรก็ไม่รอช้า จึงหยิบของในย่ามออกมา มันคือไม้หวาย ก่อนที่หมอพรจะบริกรรมคาถาทำให้หวายในมือนั้น เป็นไม้อาคมเรียวยาวขึ้นมาทันทีหมาขาวมันไม่ได้กลัวแม้แต่น้อย มันได้วิ่งเข้ามาหาหมอพร หวังที่จะทำร้ายหมอพร มันกระโดดใส่หมอพรทันที แต่หมอพรจึงได้ใช้ไม้อาคมฟาดไปที่หมาขาวตัวนั้น มันกระเด็นออกไป พร้อมกับเสียงร้องโหยหวน ทันใดนั้น หมอพรจะเข้าไปตีซ้ำปอบหมาขาวตัวนั้น มันจึงลุกวิ่งหนีหายไปที่ท้ายหมู่บ้าน หมอพรได้พูดออกไปว่าไอโย เอ็งรีบไปบอกคนในหมู่บ้าน ให้มาช่วยกันต้อนมันเร็ว ส่วนผู้ใหญ่หมานกับข้าถ้าจัดการมันได้ ปอบร่างจริง มันก็จะตายไปด้วย คราวนี้แหละ เราคงจะรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นปอบหมาขาว ว่าจบแล้วหมอพรกับผู้ใหญ่ก็วิ่งตามมันไป หมายจะจัดการมันให้ได้ ทั้งคู่วิ่งตามปอบไปอย่างไม่ลดละ จนมาถึงกระท่อมของยายนี ก็เห็นว่าปอบหมาขาวตัวนั้นมันวิ่งหนีเข้าไปในนั้น ผู้ใหญ่พูดไปว่ายายนีเป็นปอบจริงๆด้วย อยู่ใกล้ๆข้าเขาไว้นะผู้ใหญ่ หมอพรได้เดินนำขึ้นมาบนบ้าน พร้อมกับผู้ใหญ่ที่เดินตามมาติดๆ พอมาถึงในบ้าน ก็เห็นแท่นพิธีอะไรบางอย่างตั้งอยู่ในบ้านของยายนี พร้อมกับร่างร่างหนึ่งที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นในบ้าน เมื่อพากันเดินเข้าไปใกล้ๆ หมอพรกับผู้ใหญ่ถึงกับตกใจเมื่อพบว่าร่างนั้นคือยายนี ที่กลายเป็นศพในสภาพท้องแหวะไม่มีเครื่องใน ผิวหนังแห้งเหี่ยวราวกับคนตายมานานแล้ว ผู้ใหญ่พูดขึ้นมาทันทีว่า นี่เรากำจัดปอบหมาขาวได้แล้วใช่ไหมหมอพร หมอพรก็ตอบไปว่า ไม่ใช่ ปอบมันยังอยู่ ส่วนศพนี่มันตายมานานแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้น ก็นึกไปถึงตอนกลางวันที่ได้พูดคุยกับไอ้นุ ว่ามันอยู่ดูแลยายนี โยพูดไปว่าไอ้นุมันโกหก ไอ้นุมันคงเป็นปอบ หมอพรถามว่าแล้วตอนนี้ไอ้นุมันอยู่ที่ไหน ขวัญได้หลับไปเพราะความอ่อนเพลีย ก็สะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงคนเดิน ในระหว่างนั้นลูกของเธอก็ร้องขึ้นมา ขวัญมองไปที่ประตูกอดลูกของเธอไว้แน่นๆ จนประตูนั้นได้เปิดออก ขวัญก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นไอ้นุมันเข้ามา มันแลบลิ้นปิ้นตาแยกเขี้ยวอยู่ตรงหน้า ในตาของมันมองมาอย่างหิวกระหาย มันคือผีปอบ กูจะกินพวกมึง ขวัญได้ร้องจนเสียงหลง ปอบไอ้นุมันกำลังเดินเข้ามาหา ทันใดนั้นรูปปั้นควายธนูที่อยู่บนหัวนอนได้เปล่งแสงออกมาก่อนที่จะกลายเป็นควายธนูสีทองตัวใหญ่ วิ่งพุ่งชนปอบไอ้นุจนกระเด็นตกบ้าน หมอพรมาถึงพอดี ก็เห็นปอบกระเด็นออกมาจากบ้านไอโย หมอพรพูดไปว่าไอ้นุ มึงนี่เองที่เป็นปอบ กูนี่แหละที่กินลูกของไอ้ตี แล้วกูก็จะกินพวกมึงอีกทุกคนด้วย ปอบไอ้นุอ้าปากก่อนจะมีควันพุ่งออกมาจากปากของมัน ก็กลายเป็นร่างหมาขาวตัวใหญ่ ปรากฏต่อสายตาทุกคน ปอบหมาขาวมันกระโดดเข้าใส่หมอพรอีกครั้ง แต่ก็ถูกไม้หวายฟาดเข้าใส่เต็มๆ จนมันกระเด็นออกมา จนทำให้ปอบไอ้นุร้องด้วยความเจ็บปวด หมอพรได้เอาไม้หวายฟาดเข้าไปอีก ทันใดนั้นร่างของมันก็แตกสลายหายไปเหลือเพียงแค่ร่างของไอ้นุที่นอนตายไปพร้อมกับปอบหมาขาว เมื่อทุกอย่างจบลง โยก็วิ่งไปหานางขวัญเมียของเขา และพบว่าขวัญกับลูกปลอดภัยดี หลังจากปราบปอบเสร็จแล้ว ก็นำร่างของยายนีกับไอ้นุไปเผา ก็จบแล้วนะครับกับอสูรกายปอบหมาขาว อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม ขอบคุณครับ